สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM วันนี้ผม Mr. Move ก็มีข่าวสารวงการเกมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะฮะก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆเกม Vampire Survivors กับ DLC ตัวแรกที่ปล่อยออกมาในชื่อว่า The Legacy of the Moon Spell นะฮะสำหรับเนื้อหาของ DLC นี้นะฮะ เราจะได้รับบทเป็นกลุ่ม Moon Spell ผู้พิทักษ์หุบเขาเวทมนต์จากเหล่าโอนิและโยไค ซึ่งภัยพิบัติครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเหล่าแวมไพร์ทำให้พวกเขาต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ภายใน DLC จะมีตัวละครใหม่ทั้งหมด 8 ตัว อาวุธใหม่ทั้งหมด 13 ชิ้น ดนตรีใหม่ และด่านใหม่ที่มีชื่อว่า MT Moon Spell ที่จะนำเราไปพบกับเหล่าโอนิและโยไค แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ณ เวลานี้ก็ยังไม่มีกำหนดการการวางขายของ DLC นี้อย่างเป็นทางการ เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่า DLC นี้จะออกมาให้เราเล่นได้ตอนไหนนะครับ ข่าวต่อไปก็อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแฟนๆของ CD Projekt Red และ Cyberpunk 2077 เมื่อมีข่าวออกมาว่าโหมด Multiplayer ของเกม Cyberpunk ส่อแววจะถูกยกเลิกซะแล้วนะฮะ เมื่อคุณฟิลิปเวบเบอร์ผู้เป็น Senior Quest Designer ให้กับตัวเกม ได้ออกมาพูดระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Eurogamer เอาไว้ว่า ตัวเกมได้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปปรับปรุงแก้ไขคุณภาพของเกม มากกว่าที่จะนำฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาในตัวเกมนะฮะ ซึ่งส่งผลให้โปรเจกต์ R&D อื่นๆ ถูกยกเลิกไปด้วยในที่สุดนะฮะ นั่นหมายความว่าโหมด Multiplayer ก็เช่นกันนะฮะ ก่อนหน้านี้มีการคอนเฟิร์มว่าตัวเกมเวอร์ชัน Game of the Year จะได้รับ DLC ที่เป็นโหมด Multiplayer มาด้วย แต่ก็ถูกเลื่อนมาจนถึงปี 2022 เป็นอย่างน้อย และก็ล่าช้าอีกจนส่อแววว่าจะถูกยกเลิกในที่สุดนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวสารวงการเกมที่ผมนำมาเสนอในวันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ